เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเพียงเรื่องเล่าเท่านั้น ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิง และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ ลิฟท์หลอนที่ชั้นสอง เมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เราได้มีโอกาสไปเที่ยวแถวๆพัทยาใต้ และได้เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ใกล้ๆถนนที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวยามราตรี โดยเราได้ห้องพักที่ชั้น สิบห้า พอไปถึงโรงแรม เราก็เอาของขึ้นไปเก็บบนห้อง แต่ตอนที่เข้าไปในลิฟต์ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ที่ลิฟต์จะมาหยุดค้างอยู่ที่ชั้นสองนานมาก ทั้งๆที่ไม่มีใครเข้าออก และประตูลิฟต์ก็ไม่ได้เปิดออกแต่อย่างใด แต่ตอนนั้น เราก็คิดแค่ว่าลิฟต์คงค้าง จนพอมาถึงชั้นสิบห้า ลิฟต์ก็เปิดออก เราก็เดินออกไปจากตัวลิฟต์ แต่เมื่อเรามองดูบรรยากาศรอบๆตัวที่ชั้นสิบห้า แล้วก็รู้สึกขนลุกแปลกๆแถมรู้สึกว่าอากาศนั้นเย็นมากๆเราจึงรีบเดินเข้าห้องไป พอเก็บของเสร็จ เราก็อยากลงมาเดินเล่นชมนั่นนี่แถวๆโรงแรม ช่วงที่เรากำลังลงลิฟต์มาคนเดียว เราก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย จนลิฟต์มาหยุดที่ชั้นแปด ก็มีฝรั่งกับผู้หญิงไทยคู่หนึ่งเดินเข้าลิฟต์มา เราก็รู้สึกดีใจ ที่มีเพื่อนในลิฟต์ แต่สองคนนั้นก็ออกจากลิฟต์ไปที่ชั้นสาม จังหวะนั้น อยู่ดีๆเราก็รู้สึกวิตกกังวลอะไรแปลกๆว่าลิฟต์จะไปหยุดที่ชั้นสองอีกไหม แล้วสิ่งที่เราคิดมันก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะลิฟต์ได้มาหยุดที่ชั้นสองอีกครั้ง เหมือนเมื่อตอนขาขึ้นเลย โดยประตูลิฟต์ไม่ได้เปิดออกเช่นเคย คราวนี้ลิฟต์หยุดอยู่ประมาณ สองถึงสาม นาที ซึ่งเรารู้สึกว่ามันนานมาก ยิ่งสำหรับคนที่อยู่ในลิฟต์คนเดียวแบบเราในตอนนี้ ใจเราเต้นแรงมากๆเราตัดสินใจสวดมนต์ในใจ ภาวนาให้ลิฟต์รีบเคลื่อนลงชั้นหนึ่งสักที เราสวดมนต์ได้สักพัก ลิฟต์ก็ค่อยๆขยับลงผ่านชั้นสองไป เราโล่งใจมาก พอลิฟต์เปิดที่ชั้นหนึ่ง เราก็รีบเดินออกจากลิฟต์ด้วยท่าทางที่รีบมาก จนพนักงานต้อนรับหันมามองกันหมด แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรกับใคร เราเดินเล่นอยู่สักพักใหญ่ๆ ก็กลับมาที่ห้องประมาณตีหนึ่งสิบห้า ซึ่งครั้งนี้ลิฟต์ไม่ได้จอดที่ชั้นสองเหมือนเมื่อสองครั้งก่อนหน้านี้ เราจึงไม่ได้คิดอะไร พอถึงห้องเราก็รีบอาบน้ำเข้านอน แต่พอล้มตัวลงนอนไปได้สักพัก อยู่ดีๆเราก็คิดถึงเรื่องลิฟต์เมื่อหัวค่ำขึ้นมา ว่ามันจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง แต่คิดไปคิดมาก็ไม่ได้คำตอบอะไร แล้วเราก็เคลิ้มหลับไป จนกระทั่งเวลาประมาณตีสี่ครึ่ง เราก็ตื่นขึ้นมาเพราะปวดฉี่ เรารีบเดินเข้าห้องน้ำไป จึงได้รู้ว่าประจำเดือนของเรามาพอดี ซึ่งตอนนั้นเราไม่มีผ้าอนามัย ด้วยความตกใจปนกังวล เราจึงตัดสินใจว่า ต้องลงไปซื้อผ้าอนามัยที่ร้านสะดวกซื้อชื่อดังแถวๆนั้นทันที จังหวะนั้นเรารีบมา จนไม่ได้นึกถึงเรื่องอะไรทั้งนั้น เราออกจากห้อง รีบเดินตรงไปยังลิฟต์ เพื่อลงไปข้างล่างให้เร็วที่สุด ลิฟต์พาเราลงมาจนถึงชั้นสี่ จู่ๆเราก็เริ่มนึกถึงเรื่องลิฟต์หยุดที่ชั้นสองขึ้นมา เราจึงภาวนาในใจ ขอให้ลิฟต์อย่าหยุดตรงนั้นเลย แต่คำภาวนาของเราไม่ได้ผล ลิฟต์มาหยุดที่ชั้นสองเหมือนเดิม แถมคราวนี้หยุดนานกว่าสองครั้งแรก ลิฟต์หยุดอยู่ประมาณห้านาที แล้วจู่ๆประตูลิฟต์ก็เปิดออก แถมตรงปุ่มเปิดประตูของลิฟต์ก็มีไฟติดขึ้นมา เหมือนมีใครกดปุ่ม เราตกใจมา แต่ก็ทำใจดีสู้เสือ ชะเง้อคอออกไปดูว่ามีใครจะเข้ามาไหม พร้อมกับพูดทักทายไปว่า สวัสดีค่ะ มีใครไหมคะ แต่ชั้นสองทั้งชั้นนั้นมืดและเงียบสนิท เราขนลุกชัน รีบถอยหลังเข้าลิฟต์ตามเดิม เรารีบกดปุ่มปิดประตูลิฟต์รัวๆแต่กดเท่าไหร่ ลิฟต์ก็ไม่ปิดเสียที แล้วจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่ง ร้องเสียงดังที่ข้างหูเราว่า แฮ่ เพียงเท่านั้น สติเราหลุดกระเจิง วิ่งพรวดออกจากลิฟต์ทันที เราหลับหูหลับตาวิ่งไปคลำทางไป ท่ามกลางความมืดของชั้นสอง จนเจอราวบันได เราก็วิ่งตรงลงมาที่ชั้นหนึ่ง พร้อมกับร้องไห้โวยวายลั่นโรงแรม พอเราวิ่งมาสักพักก็เจอล็อบบี้ทางเข้าโรงแรม ตรงที่เราเช็คอิน ปากเราก็ร้องลั่นว่า ช่วยด้วยช่วยด้วย ผีหลอกผีหลอก แล้วพนักงานสองสามคนก็วิ่งมาจับแขนเราไว้ แล้วพยุงเราไปนั่งที่โซฟา เราจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้พนักงานฟัง พนักงานทุกคนที่ได้ฟังเรื่อง ก็ก้มหน้าเงียบไม่พูดอะไร และสีหน้าของทุกคน ก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เราเลยถามไปว่าที่ชั้นสองมีอะไร แต่ก็ไม่มีใครยอมพูด เราอ้อนวอนทั้งน้ำหูน้ำตา ขอร้องหนักมาก พนักงานคนหนึ่งจึงยอมเล่าให้ฟังว่า หลายปีก่อนหน้านั้น มีผู้ชายชาวต่างชาติ ได้นอนตายภายในห้องห้องหนึ่งที่ชั้นสอง ตั้งแต่นั้นมา ผีผู้ชายคนนี้ก็ไม่ยอมไปไหน คอยหลอกหลอนแขกที่มาพัก ใครดวงตกจิตอ่อน ก็จะเจอแบบที่เราเจอ พอได้รู้เรื่องราวทั้งหมด เราก็ขอเช็คเอาท์ออกเลย โดยให้พนักงานขึ้นไปเก็บของที่ห้องเป็นเพื่อน แล้วพอเช้ามา เราก็ไปทำบุญให้เขา ก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้รับหรือไม่ แต่อย่างน้อย ก็เพื่อความสบายใจของเรา แล้วหลังจากนั้น เราก็ไม่เคยกลับไปที่โรงแรมนั้นอีกเลย หากรับฟังแล้วพึงใจ ฝากกดไลค์กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ